ค่ะมาดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะมาดูบรรยากาศ ร้านขายเสื้อผ้าผ้าขาวม้ากันบ้างนะคะ ของพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะผ้าขาวม้าค่ะซื้อได้ตลอดทั้งปีนะคะ
ค่ะ
ร้านค้ายะลาค่ะก็ได้เผยค่ะว่านายกนะคะได้นำโชว์ต่างชาติ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกช่องทางหนึ่งค่ะ แม้ในพื้นที่จังหวัดยะลานะคะไม่มีแหล่งผลิตผ้าขาวม้าแต่เสื้อสำเร็จรูปของเด็กผู้ใหญ่รวมถึงผ้าขาวม้าผืนลายสก๊อตตามแฟชั่นค่ะสีสดสีพาสเทลผืนเล็กผืนใหญ่ก็ยังคงหาซื้อได้ตลอดทั้งปีที่ร้านขายเสื้อผ้าหลายๆร้านนะคะในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะทางด้านคุณกนิการัตนะลูกเจ้าของร้านสวยดีในตลาดสดเทศบาลนครยะลาก็ได้บอกค่ะว่าสำหรับบ้านเรานะคะผ้าขาวม้าก็ยังสามารถขายได้ตามปกติแต่ที่นิยมซื้อในช่วงเทศกาลต่างๆอย่างเช่นงานบวชงานแต่งซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีค่ะซึ่งที่ร้านนะคะก็สามารถขายได้เรื่อยๆในจังหวัดยะลาค่ะก็มีร้านหลายร้านนะคะที่จำหน่ายผ้าขาวม้าลูกค้าก็สามารถมาเลือกซื้อได้ตามความต้องการค่ะทางร้านของเรานะคะก็มีขายตลอดทั้งปีในส่วนของราคาขายค่ะก็ยังคงราคาเดิมผืนเล็กอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทค่ะผืนใหญ่อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทแล้วแต่คุณภาพของเนื้อผ้านะคะส่วนใหญ่ค่ะผ้าขาวม้าจะรับมาจากกรุงเทพและรวมไปถึงภาคอีสานก็จะสั่งมารอบหนึ่ง หกสิบถึงหนึ่งร้อย ผืนพอใกล้หมดก็จะสั่งเพิ่มเรื่อยๆค่ะไม่ได้สั่งเยอะนะคะเพราะว่าไม่ใช่สินค้าหลักของทางร้านส่วนที่นายกรัฐมนตรีค่ะได้นำผ้าขาวม้าไปโชว์ที่ต่างชาตินะคะก็คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกอย่างหนึ่งค่ะแต่ถ้าจะเป็นสินค้าที่ผลิตเพื่อที่จำ จำหน่ายนะคะเป็นสินค้า โอท็อป คิดว่าน่าจะต้องมีการประยุกต์เป็นเสื้อหรือว่ากางเกงปรับไปตามแฟชั่นที่ทันสมัยรองรับนักท่องเที่ยวค่ะในส่วนของเทศกาลสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นะคะก็มีผ้าขาวม้าเตรียมขายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ยังมีในพวกของเสื้อหม้อห้อมเสื้อลายดอกจำหน่ายในช่วงนี้ด้วยค่ะซึ่งทางร้านเรานะคะไม่ได้เน้นขายเยอะเพราะว่าเป็นร้านขายเสื้อผ้าชุดนักเรียนแต่ก็มีสินค้าให้ลูกค้าได้เลือกอีกหลากหลายค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าของร้านสวยดีกันค่ะ
สำหรับบ้านเราก็ผ้าขาวม้าก็ยังยังสามารถขายได้ปกติ บ้านเราก็จะมี ช่วงเทศกาลหรือ พวกงานแต่งซึ่งซื้อเป็นของฝากผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าในด้านเศรษฐกิจเราก็ยังขายได้เรื่อยๆ แล้วก็มีร้านที่จำหน่ายอยู่หลายๆร้านอ่าซึ่งทุกคนก็ยังสามารถ ใช้ผ้าขาวม้านี้ได้เรื่อยๆ ก็ดีก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นสินค้าที่จะผลิตเพื่อที่จะจำหน่ายเป็น โอท็อป มันก็น่าจะมีการประยุกต์เป็นเสื้อหรือว่าเป็น เป็นกางเกงอ่าเป็นแฟชั่นที่มันทันสมัยอินเทรนด์